สวัสดีครับธาราพาลูกค้ามาชมครับที่ดินสองงานสิบเก้าตารางวา ตำบลทุ่งโพครับอำเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรีห่างจากถนนสามศูนย์สี่ประมาณสองร้อยเมตร นะครับแปลงด้านหน้าธาราตรงนี้ครับ หน้ากว้างติดถนนประมาณสิบสี่เมตรครับ จากเสานี้นะมาจนถึงเสานี้ แล้วก็ติดสาธารณประโยชน์ดินเดิมเข้าไปครับดินเดิมๆแบบนี้เลยนะฮะยังไม่มีการเทลูกรังหินคุก นะลึกลงไปประมาณเจ็ดสิบเอ็ดเมตร นู่นเลยนะครับ สองร้อยสิบเก้าตารางวาขาย สามแสนห้าหมื่น ครับ บรรยากาศชายเขา นะมาทำบ้านพักบ้านสวนครับก่อนขึ้นเขาใหญ่ อยู่ติดกับสวนนงนุชครับ ลูกค้าที่กำลังมองหาที่ดิน ทำบ้านพักบ้านนอกดาวนะแวะมาพักก่อนที่จะขึ้นสู่อีสานครับผ่านเขาปัก แปลงนี้ ผมว่าตอบโจทย์ได้ทีเดียวนะครับเนี่ยครับสภาพทางเข้ามา จากตรงนี้ไปเวโรนาประมาณสิบกิโลเมตรเองนะครับ สนใจก็ติดต่อธาราเข้ามาครับ แปลงนี้ การเดินทางครับถ้าลูกค้าเดินทางมาจากกรุงเทพมหานคร การเดินทางครับถ้าลูกค้าเดินทางมาจากกรุงเทพมหานครธาราเปรียบเทียบจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิต ระยะทางประมาณหนึ่งร้อยหกสิบแปดกิโลเมตรครับจากตรงนี้ไปโซนสนามบินสุวรรณภูมิ ระยะทางประมาณหนึ่งร้อยหกสิบกิโลเมตร จากตรงนี้ไปทะเลบางแสนครับชลบุรี ระยะทางประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกกิโลเมตร ไปวังน้ำเขียวครับระยะทางประมาณสี่สิบกิโลเมตร ไปเวโรนาระยะทางประมาณสิบกิโลเมตร การเดินทางเข้าออกสะดวกครับตรงนี้ จากตรงนี้ขึ้นโคราชนครราชสีมาครับธาราเปรียบเทียบจากท่าอากาศยาน สนามบินโคราชครับระยะทางประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบหกกิโลเมตร ขึ้นอุทยานแห่งชาติทับลานผ่านวังน้ำเขียวขึ้นเขาปัก นะฮะไปโคราชประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบหกกิโลเมตรครับ ครับวันนี้ธาราสังหาปราจีนครับพาลูกค้าทุกท่านครับเข้าชมที่ดินแปลงแบ่งปันทำเลสวยๆงามๆอีกหนึ่งพื้นที่ครับ วิวเขา วิวเขาชายเขาใหญ่ครับ อยู่ติดสวนนงนุชปราจีนบุรีครับ ธาราพาทุกท่านเข้าชมไว้เพียงเท่านี้ธาราสังหาปราจีนครับกราบขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านครับที่ติดตามรับชมช่องธาราสังหาปราจีนเรื่อยมากราบขอบพระคุณอย่างสูง สนใจติดต่อธาราเข้ามาได้ครับที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หก ศูนย์ หนึ่ง แปด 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 ห้า หก ศูนย์ แปด หก ศูนย์ หนึ่ง แปด สามตัวต่อด้วยห้าหกครับ ศูนย์ แปด หก ศูนย์ หนึ่ง แปด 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 ห้า หก ธาราสังหาปราจีนยินดีพาทุกท่านเข้าชม พื้นที่จริงแปลงจริงตรงนี้ วันนี้ธาราสังหาปราจีนครับกราบขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านครับที่ติดตามรับชมช่องธาราสังหาปราจีนเรื่อยมา ธาราอสังหาปราจีนครับขอให้ทุกท่านมีสุขภาพพลานามัยแข็งแรงตลอดกาลครับ ไม่เจ็บไม่จนอย่าเจ็บอย่าจนครับมีแต่สุขภาพแข็งแรงมีแต่ความร่ำรวยเข้ามาสู่ชีวิตของท่านและก็ญาติมิตร ญาติสนิทมิตรสหายของท่าน มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองครับ เงินไหลนองทองไหลมาเป็นร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านแสนล้านโชคดีมีชัยทุกท่านวันนี้ธาราสังหาปราจีนกราบขอบพระคุณครับ